สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะ พบกับอาจารย์ก้อยเร่งมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตนะครับหรืออาจารย์พงศกรหมอดูใบไม้พลังจิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเลขปลดหนี้รัฐบาลไทยค่ะ งวดประจำวันพุธที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูว่ารอบนี้จะมีเลขอะไรจะเฮงปังดังรวยกันต่อไหมไปตามดูได้เลยครับ
ก่อนจะดูรอบนี้เราต้องกลับไปดูรอบที่แล้วนะคะ รอบที่แล้วอาจารย์พงศกรให้เลขปลดหนี้นะคะ
ครับ
สี่หนึ่งห้า มาหนึ่งตัวค่ะ
มาไหม
มาค่ะ
อ่ามา
แต่มันไปออก ห้าสี่สี่
อ่า
อืม
คือ
ไปออกเลขเบิ้ลเนาะสองตัว
อ่า บอกแล้วเบิ้ลหามท่านต้องระวังเองอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นในดาวเลขปลดหนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็ยังเป็นกลุ่มดาวที่น่าสนใจ ซีทีสวยงามนะครับ ซีทีจะรู้ได้ยังไงว่าสวยงามนะครับอ่านแล้วจบเลยเปล่าๆครับนี่ไงหนังสือเล่มนี้เห็นไหมเลขรัฐบาลไทยเนี่ย มันเป็นหลักฐานเลยนะว่าย้อนหลังเข้าไม่เข้ายังไงนะครับมันก็ต้องเข้ามากกว่าผิด นะครับทุกสูตรดีๆทั้งนั้นเลยอาจารย์บอกเลยเอาไว้สำหรับคนแบบ ฉันไม่รู้จะซื้อเลขอะไรง่ายๆก็คือตรงนี้เลยไม่ต้องไปคิดเยอะประมาณอย่างนี้แต่สำหรับสายอาชีพการเล่น ฉันก็เป็นแนวทางได้นะครับ
ขอเชิญทุกๆท่านนะคะ เข้าร่วมพิธีบวงสรวงหลักเมืองโบราณอายุ แปดร้อย กว่าปีค่ะ ที่สุโขทัยนะคะ อำเภอทุ่งเสลี่ยม สิบสอง สิบสาม สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นั่นเองสามวันสองคืนนะครับเราจะไปบวงสรวงกันเพื่อได้เคล็ดเคล็ดของการบวงสรวงหลักเมืองเสาหลักมั่นคงครับได้เคล็ดคำว่ามั่นคงแล้วจังหวัดสุโขทัยแปลรุ่งอรุณแห่งความสุขนั่นเองนะครับแปลว่า มีความสุขและความมั่นคงในกิจการงานและการเงินและก็โชคลาภครับตรงนี้ครับที่เป็นเกตที่ต่างคนต่างอยากไปไหว้กันนะครับเป็นต้นราชวงศ์สุโขทัยเป็นยุคต้นนะครับก็คือแปดร้อยกว่าปีมาแล้วนะครับเป็นหลักเมืองโบราณหลักเมืองเก่าที่ขุดแล้วจากที่เดิมแล้วก็ขึ้นมาตั้งใหม่ ตรงบริเวณที่เดิมตามคำแนะนำของท่านครูบายันทิพย์บอกว่าพ่อขุนงามเมืองพ่อขุนเรืองอังวะท่านบอกให้ขุดตรงนี้ไป แล้วจะเจอเสาหลักเมืองโบราณขุดเข้าไปลึกไหม
ลึก สิบกว่าเมตรอ่ะ
ลึกมาก
ค่ะ
ครับจากพื้นดินปกติที่เรายืนลงไปโอ้โหถ้าเป็นคนบอก สี่ห้า เมตรก็ท้อแล้วนี่ลงไปลึกมากนะครับแล้วก็เจอจริงๆอย่างที่พ่อขุนงามเมืองพ่อขุนเรืองอังวะท่านกล่าวไว้นะครับและทำการขึ้นมาตั้งไว้ตรงจุดเดิมเป็นหลักเมืองโบราณแล้วก็ตั้งอยู่ที่เดิม เมื่อผ่านไปแล้วแปดร้อยกว่าปียังถูกตั้งอยู่ที่เดิม มหัศจรรย์ที่สำคัญนะครับ ประวัติหลักเมืองอันนี้ มีเทวดารักษามากนะครับแค่แค่ต้นไม้ที่อายุเก้าปีขึ้นไปก็ยังมีเทวดาเข้าไปอยู่แล้วเลย
ค่ะ
นะครับและนี่เป็นหลักเมืองหลักบ้านผ่านการบวงสรวงมายาวนานเมื่อแปดร้อยกว่าปีก็ต้องบวงสรวงโอ้โห แล้วคุณเอ้ยตอนที่เราไปบวงสรวงครั้งแรกไปทำพิธียกยกเสาหลักเมืองครั้งแรกเนี่ย พูดแล้วมหัศจรรย์เยอะมาก
อืม
มันเป็นยังไงนะอาจารย์ก้อยไหนเธอเล่าเรื่องการยกเสาสิ
ค่ะก็ขอเล่าประวัติคร่าวๆนะคะที่ตรงหลักเมืองโบราณตรงนี้ที่หลวงพ่อครูบายานทิพย์เชิญอาจารย์พงศกรและอาจารย์ก้อยเนี่ยเป็นคนไปยกเสาหลักเมืองโบราณไปบวงสรวงตรงนี้ที่เดิมนะคะจริงๆพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเมื่อหลายปีก่อนเมื่อประมาณสามปีที่แล้วสี่ปีที่แล้วถ้าจำไม่ผิดนะคะก็คือเทวดาท่านมานิมิต หลวงพ่อครูบายันทิพย์ว่าอีกเจ็ดวันจะมีคนมาถวายที่ดินให้นะคะพอเจ็ดวันก็มีคนมาถวายที่ดินจริงๆมันเป็นที่ที่แหว่งไปมันเป็นช่วงด้านหน้าของวัดที่แหว่งไปซึ่งจริงๆที่ตรงนี้หลวงพ่อท่านได้ขอซื้อเมื่อสามสิบปีที่แล้วกับ เจ้าของที่ดินเดิม เขายังไม่ขายก็เงียบเรื่องเงียบไปแต่พอเอ่อเทวดามา นิมิตให้แบบนี้อยู่ๆเขาก็เปลี่ยนใจมาขอถวายให้กับที่วัดนะคะซึ่งหลวงพ่อท่านก็ได้ให้มอบเงินให้ไปนะคะแล้วตรงนี้หลังจากนั้นอีกเจ็ดวัน หลวงพ่อท่านก็นิมิตใหม่ว่า ให้ขุดตรงนี้ลงไปจะมีหลักเมืองโบราณอายุแปดร้อยกว่าปีตั้งแต่ดั้งเดิมสมัยยุคสุโขทัย ท่านบอกว่าถึงเวลาแล้วที่จะเอาขึ้นมาให้ลูกหลานได้กราบไหว้บูชาคนที่กราบไหว้บูชา กลับไปแล้วจะมีความเจริญรุ่งเรือง
นี่ครับนี่คือหลักการตรงนั้นและที่สำคัญครูบายันทิพย์ท่านบอกว่า
ค่ะเมื่อเร็วๆนี้
บวงสรวง
ไปหาท่านท่านบอกว่าอ่าเราก็เลยรู้เหตุผลว่าทำไมจะต้องเป็นอาจารย์พงศกรและอาจารย์ก้อยท่านบอกเลยว่ามีคนมาขอบวงสรวงตรงนี้มีคนมาขอทำพิธีตรงนี้หลวงพ่อไม่อนุญาตจะให้ผู้ที่เปิดสามโลกได้เท่านั้นเป็นคนที่ทำประเดิมเป็นปฐมครั้งแรก
ไม่ใช่ประเดิมเขาเรียกปฐม นะครับปฐมก่อนนะครับก็คือทำพิธียกนั่นเองนะฮะ
ค่ะ
ก็เคยสงสัยจนท่านจะเพิ่งมาบอกเมื่อเร็วๆนี้เองเฉลยนั่นเองนะครับหลังจากนั้นเราเราเราทำพิธีกันไป ต่อจากนั้นก็มีคนมามาบวงสรวงเพื่อขอตำแหน่งกันเยอะมากแล้วก็สมความปรารถนาส่วนมากเป็นข้าราชการทหารทั้งนั้นเลยที่มาขอตำแหน่งนะครับจริงๆแล้วใครมาบวงสรวงเนี่ยก็จะได้เลื่อนตำเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีความมั่นคงนั่นเองนะครับเป็นหลักบ้านหลักเมืองนะครับนี่ก็คือต้องเป็นคนที่มีผู้ที่มีคุณงามความดีด้วยทำดีด้วยถึงจะได้รับการช่วยเหลือจากเทวดาอันนี้เป็นเรื่องของปกติอยู่แล้วนะอาจารย์ก้อยเพราะฉะนั้นแล้วเห็นไหมอาจารย์บอกเคล็ดดีๆนะครับเราไหว้สิ่งดีๆเนี่ยอันนี้คือหลักบ้านเลยนะหลักเมืองเลยนะนะฮะแค่ศาลเจ้า ประจำตลาดประจำหมู่บ้าน ยังประมูลโคมกันแบบโอ้โหพิธีใหญ่โตประมูลโคมมีอันเดียวแย่งกันทีเป็นแสนๆบางที่เป็นล้านเลยนะครับของเราเนี่ยเราก็มีถวายโคมให้กับเจ้าพ่อหลักเมืองด้วยนะครับและในต่างๆยังมีงานบุญอีกนะอาจารย์ก้อยนั่นก็คือถวายผ้าไตรจีวรและผ้าป่านะครับอย่างที่เห็นในรูปนั่นเองนะครับแล้วก็มีทำเทียน
ค่ะ ค่ะทำเทียนเสริมดวง
นะ เสริมดวงอ่ะใครอยากจะไปกับเราเนี่ยอาจารย์ก้อยนะ
ค่าใช้จ่ายท่านละ หกพันสามร้อย บาทค่ะ
ครับอันนี้คือเดินทางไปด้วยกันนะครับไปเข้าพิธีด้วยกันนะครับแต่ถ้าท่านใดไม่สามารถไปด้วยได้ส่งรายชื่อมาทำพิธี
ค่ะ ท่านละ สองพัน บาทค่ะ
ครับก็ทำเหมือนตัวท่านมาทำเหมือนตัวท่านมาคือยังไงการเข้าพิธีเนี่ยคือการสวดนะเวลาอาจารย์บวงสรวงอาจารย์สวดสอนสิ่งที่ไม่ดีมันจะได้มีโชคมีลาภต้องไล่สิ่งไม่ดีก่อนคุณถึงจะเอาโชคเอาลาภได้นะครับบางคนยกตัวอย่างนะครับบางคนบอกฉันไปลงหน้าหน้าทองไปลงนู่นลงนี่ถ้าตัวไม่ดียังอยู่อ่ะ ใส่ยังไงก็ไม่เข้าพอเข้าใจไหมเออต่อให้ใส่โคตรมหาเศรษฐียังไงก็ไม่เข้า มันต้องเอาสิ่งไม่ดีออกก่อน
ง่ายๆ เอาง่ายๆถ้าร่างกายไม่สะอาดตัวสกปรกมีกลิ่นเหม็นฉีดน้ำหอมอัดลงไป
มันถึงจะเปิด
<laughs> อย่างเงี้ยคือง่ายๆเลย
อืมครับเปรียบประมาณอย่างนั้นนะครับอ่าคือถึงบอกไงและที่สำคัญจากนั้นละงานรายการบุญเรามีอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะเราก็จะมีมหาสังฆทานนะคะปัจจัยไทยธรรมจำนวนเจ็ดชุดค่ะท่านใดสนใจก็ทักเข้ามานะคะท่านละ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ
ชุดละ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับรายการที่สอง
ค่ะรายการที่สองก็เป็นผ้าไตรจีวรนะคะ ห้าชุดท่านละ สองพันเก้าร้อย บาทเหมือนกันค่ะ
รายการที่สาม
รายการที่สามจะเป็นผ้าป่าสามัคคีค่ะ
ตามกำลังศรัทธา
ค่ะ
อ่ะรายการที่สี่
ค่ะก็จะเป็นทำเทียนเสริมดวงนะคะ
แบบที่ท่านเห็นเนี่ยครับเทียนนะครับ
ค่ะเทียนเสริมดวงก็จะมีอักขระยันต์นะคะแล้วก็วันเดือนปีเกิดของเราจุดถวายตอนทำพิธีบวงสรวงหลักเมืองโบราณนั่นเองค่ะ
ขยายนิดนึงครับคือยันยันเทียนนี้จะเป็นยันครูยันใหญ่นะครับเพื่อมีโชคมีลาภเราจะบรรจุชื่อนามสกุลของท่านที่อยากจะทำเข้ามาจุดนะครับอ่าชื่อนามสกุลและคำขอพรวันเดือนปีเกิดด้วยคำขอพรท่านบรรจุไปในยันเทียนแล้วทำการบูชาจุดในพิธีที่ตอนบวงสรวงนะ
ค่ะ ค่ะเล่มละ
นั่นแหละครับ
หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ
หนึ่งเล่มต่อหนึ่งท่าน
ค่ะ
นะครับท่านใดสนใจทักมาครับตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ณเวลานี้ได้เลยครับ
อืม
ที่สำคัญเนี่ยอาจารย์บอกเลยนะครับตอนนี้มันเป็นต้นปีต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มันต้นปีมะโรงเลยครับนะเพื่อรับมะโรงปลายปลายเถาะต้นมะโรงเราไปรับพลังงานมีสติปัญญากลับมาเติมด้วยบุญนะครับเราไปขอประทานสติปัญญากลับมาแล้วจะได้มีช่องทางลู่ทางแสงสว่างในการทำมาหากินจากสติปัญญาเรานะครับ นะไม่ใช่ไปเพ้อเจ้อเอ้ยฉันกลับมาแล้ว นอนอยู่เฉยๆไม่ได้ถูกแก้ถูกไหมอาจารย์ก้อยสิ่งเหล่านี้ท่านต้องเพียรทำด้วยเทวดาถึงจะช่วยนั่นเองนะครับท่านใดสนใจอยากร่วมพิธีกับเราก็ทักมาได้เลยครับเพราะว่าที่ทุ่งเสลี่ยมที่พักดีๆไม่ค่อยมี เอาเราต้องจองกันเป็นปีล่วงหน้านะครับก็ยังทันอยู่ท่านใดสนใจร่วมเดินทางไปด้วยกันครับเราไม่ได้ไปที่เดียวนะอาจารย์ก้อยเราไปกันกี่หลักเมืองนะ
ห้าหลักเมืองค่ะ
ห้าหลักเลยนะทริปของหลักเมืองไปกันห้า
เอาสิรอบนี้ไม่ปังให้มันรู้กันไปห้าหลักเมืองเลยทีเดียว
ห้าหลักเมืองนะครับ ปัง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  มาบอกแล้วนะครับสุดยอดพิธีนี้อาจารย์บอกเลย หลายๆคนเนี่ย คนจีนเขาจะถือเคล็ดไหว้ศาลเจ้าเนี่ยไหว้หลักบ้านนะศาลเจ้าเนี่ยตีจู้เป็นเจ้าที่ของบ้านก็เหมือนหลักบ้าน นะครับแต่นี่หลักเมืองเลยยุคสุโขทัยโอ้โหเคล็ดอย่างนี้หายากไม่ใช่ว่าคนธรรมดาปกติทั่วไปจะเข้าไปบวงสรวงหลักเมืองตรงนู้นตรงนี้แล้วจะอำนวยความสะดวกง่ายๆอันนี้โอกาสน้อยนะ
อืม อืม
นะครับมันจะต้องมีทุนทรัพย์ในการไปทำเยอะมากเพราะฉะนั้นนะตรงนี้ดีมากเลยพอท่านใดอยากไปด้วยกันทักเข้ามาจ้ะ เรามาดูในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันดีกว่านะครับจากการคำนวณดวงดาวทางดาราศาสตร์โหราศาสตร์และระบบนาซาจุดพิกัดเคลื่อนย้ายดวงดาวณวันที่กองสลากประเทศไทยกำลังหมุนอยู่นั่นคือวันที่ สิบเจ็ดมกราคม
สิบเจ็ด
สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองจึงมีกลุ่มดาวทั้งหมดสามดวงดังต่อไปนี้ ดวงที่หนึ่งคือดาวจันทร์
เลขสองค่ะ
ดาวพุธครับ
เลขสี่ค่ะ
และดาวเสาร์
เลขเจ็ดค่ะ
สอง สี่ เจ็ด สามตัวอย่างนี้สามตัวนี้อย่างน้อยต้องมาหนึ่งตัว
อืม
เดี๋ยวเตรียมกระดาษปากกาได้เลยครับอาจารย์ก้อยจับคู่ดาวให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับถ้าดาวสองดาวจันทร์เลขสองมาจะมีคู่ดาวอะไรมาครับ
ค่ะ เลขสองมาจับคู่ได้เป็น สองศูนย์ สองสาม สองสี่ สองหก สองเจ็ด และสองแปดค่ะ
ครับถ้าดาวพุธเลขสี่มาจะมีดาวอะไรมาครับ
เลขสี่มาจับคู่ได้เป็น สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด และสี่เก้าค่ะ
ครับถ้าดาวเสาร์เลขเจ็ดมาจับคู่ได้อะไรครับ
เลขเจ็ดมาจับคู่ได้เป็น เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดแปด และเจ็ดเก้าค่ะ
ครับขอให้ท่านเฮงปังดังปุริเย่ ส่วนดาวดับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนจะพิจารณาดาวดับรอบนี้ต้องมาดูรอบที่แล้วนะครับงวดที่สามสิบธันวาคมอาจารย์ให้ดาวดับไปหลักหน่วยเลิกบนก็คือเลขห้า
ค่ะ
หลักหน่วยเลิกล่างคือเลขสี่ หลักร้อยคือเลขสองนะครับนี่คือชุดคำนวณสดนะครับอาจารย์แถมหลักสิบเลิกล่างเอาไปให้ด้วยนะครับก็คือหนึ่งกับหกงวดที่แล้วอันนี้เป็นสูตรคำนวณแห้งคำนวณแห้งคือใช้หลักของ โหราศาสตร์พิกัดล่วงหน้าไปเลยนะครับในเล่มนี้จะมีทุกทุกทุกงวดเอาไว้นะครับ ก็ดับหมดทุกอย่างเลยอาจารย์ก้อยดับสนิท กิ๊บกิ๊บดาวดับนี่มันช่วยในการลดต้นทุนให้คุณได้ อาจารย์บอกเลยนะครับมันเขาเรียกว่า
เพิ่มความมั่นใจ
เพิ่มความมั่นใจ ลดงบประมาณเออเพิ่มรายรับลดรายจ่ายอะไรอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะอาจารย์ว่าเดี๋ยวอาจารย์จะออกหนังสือเฉพาะดาวดับตลอดปีดีกว่าเป็นการคำนวณสดจากสูตรชุดนี้เออดีเหมือนกันแยกออกไปเลยนะฮะอ่ะครับ
ค่ะ
ก็ขอให้ท่านเฮงปังดังปุริเย่เอ้ยยัง งวดนี้ยังไม่ได้ให้เลยงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ดาวดับหลักหน่วยเลิกบนได้แก่ดาวพฤหัสบดีครับ
เลขห้าค่ะ
ดาวดับหลักหน่วยเลิกล่างได้แก่ดาวอาทิตย์ครับ
เลขศูนย์ค่ะ
หลักร้อยเอาไหม อ่ะแถมไปหลักร้อยไม่แถมมาหลายงวดแล้วนะหลักร้อยดาวดับได้แก่เลขเก้าครับ นะ
ดาวเกตค่ะ
ดาวเกตครับโอเคครับอ่าหลักสิบล่างอาจารย์ไม่แถมแล้วเดี๋ยวไว้ มันเป็นสูตรคำนวณสดคำนวณสดเดี๋ยวอาจารย์จะแบ่งเป็นเป็นออกไปต่างหากดีกว่านะครับทุกท่านจะได้ไม่งงขอท่านเฮงปังดังปุริเย่
ค่ะ
ท้ายนี้อาจารย์ก้อยฝากพิธีดีๆเราจะไปไหนกันเนี่ย
ค่ะ ฝากพิธีดีๆอย่างหลักเมืองโบราณเอาไว้ด้วยนะคะก็คือเป็นการที่เราบวงสรวงหลักเมืองโบราณอายุแปดร้อยกว่าปีนะคะมันเป็นพิธีดีๆอย่างหนึ่งเริ่มประเดิมกันต้นปีเลยค่ะใครที่รู้สึกว่าอยากจะชาร์จพลังอยากจะเริ่มต้นใหม่ๆเขาเรียกว่ามีหลักมีชัยมีความมั่นคงมีคนอุปถัมภ์นะคะก็เชิญชวนมาพิธีกับเราด้วยนะคะสามวันสองคืนค่ะสิบสอง สิบสาม สิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะค่าเดินทาง หกพันสามร้อย บาทท่านใดมาไม่ได้ก็ฝากรายชื่อเข้ามาได้เหมือนกันค่ะ
ฝากรายชื่อแทนตัวในการเข้าพิธีค่าใช้จ่ายท่านละ
ค่ะ สองพัน บาทค่ะ
ครับ
ในเงิน สองพัน บาทนี้มันก็จะมีส่วนที่เราทำบุญเราจะดึงเงินมาของท่านมาทำบุญด้วย
ไปกระจายในส่วนบุญทั้งหมดค่าใช้จ่ายว่างั้นเถอะไปลงอยู่ในค่าใช้จ่ายด้วยนะครับเอาไว้เป็นพิธีดีๆถ้าใครอยากไปเนี่ยอาจารย์อยากให้ไปเนาะเพราะมันได้เคล็ดลับอะไรรู้ไหมมั่นคงหลักเมืองแปลว่ามั่นคงนะยุคสุโขทัยอันรุ่งอรุณแห่งความสุข
ค่ะ
มั่นคงสุขโขแล้วเป็นต้น ต้นวงของการตั้งราชวงศ์ไทยนะ
ค่ะ
เรามีประเทศไทยเพราะว่ายุคสุโขทัยนี่แหละ เราเป็นคนไทยที่มีเอกราชออกมาเพราะยุคสุโขทัยเป็นคุณงามความดีของอดีตบรรพกษัตริย์ของเราทุกท่านเลยนะครับทำให้เรามีทุกวันนี้นะครับเพราะหลายชาติอย่างชาติมอญนี่เมื่อก่อนรุ่งเรืองในพม่า นะครับเป็นประเทศพม่านั่นแหละ แต่ไม่ใช่คนพม่านะ บูเรงนองมาตีบูเรงนองเป็นพม่า กลายเป็นคนมอญไม่มีไม่มีชาติ
อืม
อ่านี่คืออาจารย์ได้ยินมาจากคำคนคนมอญชาวพม่าเมียนมานะครับเออมันก็น่าคิดเห็นไหมทุกอย่างมีเหตุมีผลนะครับและที่สำคัญเนี่ยอาจารย์ก้อยมาหน้าหนาวไปเที่ยวไปพักผ่อนไปเพิ่มพลังงานกลับมาลุยปังๆนะครับท้ายนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่เทปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ